ยจะพยายามใช้ผู้หญิง และเด็กและก็พระนะครับเพื่อให้เข้าองค์ประกอบนะครับ เพื่อให้เข้าองค์ประกอบเวลาจะไปฟ้อง ชาวโลก แต่ปรากฏว่ามึงพลาดอีกแล้วไอ้ฮุนเซนแผนเหี้ยๆมึงอย่างนี้ นะครับ แผนมึงเนี่ยใช้ไม่ได้ คือมันใช้ชาวบ้าน ใช้ชาวบ้าน พื้นที่ที่มันเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์นะ ถ้าพื้นที่อ้างสิทธิ์เช่นไทยใช้แผนที่1:50,000อ้างสิทธิ์ไป ถึงกับ ต้นสนยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเขมรอ้างแผนที่1:200,000อ้างมาถึงต้นไทรมันก็จะมีพื้นที่โบตรงกลาง แต่พื้นที่ที่ มึงจัดม็อบชาวบ้านมาเนี่ยมาลักรั้วลวดหนามของประเทศไทย นะครับเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ ในเขตดินแดนไทยชัดเจนเลยนะครับ ผมชื่นชมการทำงานของทหารและน้องๆตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะครับที่ ปฏิบัติหน้าที่ได้สุขุม นะครับเป็นไปตามหลักกติกาสากลนะครับ จากเบาไปหาหนัก นะครับ จากเบาไปหาหนักนะฮะทั้งที่ มันน่าจะทำมากกว่านี้นะครับน่าจะทำมากกว่านี้คือ ต้องพยายามจับกุมตัวให้ได้ความเห็นผมนะครับไม่รู้ว่าทางฝ่ายกองทัพ จะวางแผนยังไงตำรวจในขณะใช้กฎอัยการศึกตำรวจต้องฟังเสียงทหารอยู่แล้วครับฟังคำสั่งจากทางฝ่ายทหารเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ ว่าจะใช้กำลังขั้นไหนใช้ ชุดควบคุมฝูงชน ปฏิบัติการขั้นไหนแค่ไหนนะฮะ ผมอยากให้ ทำการจับกุมตัวได้สักคนหรือสองคนและพิสูจน์ทราบว่ามันเป็นทหารเขมรปลอมตัวมาโดยเฉพาะไอ้คนที่เป็นพระนะครับ มันจะเป็นพยานหลักฐานที่มาฟ้อง กับชาวโลกว่า มันใช้วิธียั่วยุ ใช้วิธียั่วยุแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าผมส่วนตัวผม เครียดไหมผมไม่เครียดนะครับ ทำเลยครับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงทำเลย มันจะได้เหมือน ปราสาทตาเมือนถม เดี๋ยวจะได้เปิดศึกกัน เที่ยวที่แล้ว5 วันเที่ยวนี้ก็เอาอีกสัก10 วันมันจะได้จบ ไทยกับฮุนเซนนะครับจะได้จบ นะครับ น้องๆทำได้ดีแล้วครับแล้วก็เมื่อวานเนี้ย พอใช้แก๊สน้ำตากว้างไป ไอ้แก๊สน้ำตาเป็นลูกไม่ได้ยิงจากปืน M79 ป้องใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่มันเป็นลูกนะครับ กระทุ้งแล้วก็กว้างไป ไอ้ห่าชาวบ้านเขมรแม่งกว้างกลับมานะครับก็เล่นเอาชุดควบคุมฝูงชนที่ไม่มีหน้ากากป้องกันเนี่ย นะครับไม่มีหน้ากากป้องกันเนี่ย ถึงกับแตกเลยนะครับ ก็ขออนุญาตชุดควบคุมฝูงชนนะครับ ต้องมีหน้ากาก1กองร้อย ชุดควบคุมฝูงชนหรือจะจัดเสริม2กองร้อยก็ได้นะครับทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจต้องระดมหน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตานะครับ เตรียมไว้สัก400ชุดนะครับ ทหารเขาไม่มีแล้วครับชุดคอฝอเนี่ย ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับเอาชุดหน้ากากไปใส่ให้เด็กด้วยนะครับ เวลากรณีที่เราขว้างแก๊สน้ำตาไปแล้วมันขว้างแก๊สน้ำตากลับมาเนี่ย ไอ้แนวหน้าเราจะได้ไม่ถอยนะครับเพราะถ้าเราโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยมันก็จะต้อง แสบตาเหมือนกันนะครับมันจะแสบตาเหมือนกันนะครับ ต้องเตรียมหน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตาด้วยนะฮะ แล้ว พอหลังจากใช้แก๊สน้ำตาไปมันก็ใช้ไม้ตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตีเจ้าหน้าที่ทหารใช้ไม้แหลมพุ่งเข้ามาแบบหอก ใช้หนังสติ๊กยิงใส่ ตำรวจก็ต้อง ดำเนินการขั้นต่อไปคือป้องกันตัวนะครับระงับยับยั้งเหตุ ที่มันมาบุกรุกและทำร้ายเจ้าหน้าที่โดยใช้ ข้าวหลามลูกซอง5 นัด แต่เป็นกระสุนยางใช้กระสุนยางนะครับ ยิงใส่เข้าไป มันจะเจ็บไม่มากครับมันเจ็บเหมือนโดนลูกหนังสติ๊ก เหมือนกับโดนลูกหินหนังสติ๊กประมาณนั้นเจ็บประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า น้องที่ใช้ ปืน ยิงกระสุนยางนะ มันต้องเชิงหน่อยนะครับปกติเนี่ยเขาจะมีวิธีการยิงนะครับว่า ต้องยิงใส่บริเวณลำตัว บริเวณขาบริเวณแขนนะครับเขาจะเน้นว่าไม่ให้โดนใบหน้า ไม่ให้โดนใบหน้าเพราะโดนลูกตาอย่างเงี้ย จะตาแตกตาบอดเลยนะครับ แต่ถ้า ให้คนยิงเชิงสูงนะครับ จังหวะที่มันยิงหนังสติ๊กมาก็ทำท่าขึ้นลำปุ๊บทำท่าถอยหลังหน่อย นะครับแล้วก็ลั่นปุ้งเข้าไปก็จะเข้าเบ้าตาแม่นพอดีเลยนะครับจะเข้าเบ้าตาพอดีเลย แต่เราไม่ได้เจตนาจะไปยิงเบ้าตาเขานะครับ มันอยู่จังหวะที่เราถอยไงเราโดนโจมตีมาเราถอยนะฮะ อันเนี้ยถูกหลักสากลครับแม้ว่าฝ่าย เขมรที่เข้ามาก่อเหตุจะโดนลูกตาแตกไปได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็อยู่ใน กรอบที่จะชี้แจงได้ แต่ยิงต้องมีเชิง ยิงต้องมีเชิงนะครับไม่ใช่เล็งไปที่สูงที่หัวมันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเล็งไปที่อกนะครับแล้วทำท่าถอยหน่อยเฮ้ยจะเข้ามานะปุ๊กลั่นเข้าไปก็จะเบ้าตาพอดี นะครับ แล้วถ้าไปโดนเบ้าตาทหารที่ปลอมตัวเป็นพระนะก็จะดี นะครับ กระสุนลูกซอง5 นัดเนี่ยนะครับ เอากระสุนยางไปเนี่ยนะครับเอากระสุนยางไปเนี่ย ผมว่ามันน้อยก็บอกครับ จัดไปเลยครับ อีกหนึ่งกองร้อยก็กองร้อยกระสุนยางโดยเฉพาะเลยนะครับ150กระบอกนี่จัดไปเลยนะครับ มึงมาหาเรื่องเองอ่ะไอ้ฮุนเซนมึงจัดมวลชนมาอะไรมาเนี่ยนะฮะ แล้วระวังตำรวจอย่าไปหยิบลูกผิดนะ ลูกมันจะเหมือนเหมือนกันด้วยนะครับ ระวังนะครับไอ้พวกที่มาจ้าจ้ากากาแนวหน้าเนี่ยนะครับ ลูกแม่งขาวๆเหมือนกันด้วยนะครับยัดผิดเข้าไปมึงเจอลูกตะกัวเข้าไปก็ ชิบหายเลยนะ ครับเจอลูกตะกัวไปชิบหายเลยนะ แม่ ขนาด ชุดควบคุมฝูงชน ใช้ถึงกระสุนยางแล้วนะ นี่ขึ้นมาระดับ2แล้วนะ ไอ้เขมรแม่งเสือกดีใจอีกครับ มันคิดว่าเป็นกระสุนลูกซอง5 นัดจริง มันทำไมล่ะ แม่มันไปคุยโม้กันอีกว่ามันหนังเหนียวยิงไม่เข้า โอ้โหจริงๆอ่ะ มันฉลาดกันเหลือเกินนะครับเจอกระสุนยางไปมันบอกมันหนังเหนียว ยิงไม่เข้า นะครับ <laughs> กูก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงกับมึง อย่าว่าแต่คนไทยตำรวจไทยทหารไทยกับคนเขมรที่มารุกราน เราเลยนะครับ แม้แต่ม็อบควบคุมฝูงชนในกรุงเทพเนี่ย นะครับม็อบควบคุมฝูงชนในกรุงเทพเนี่ย คนไทยที่ไปประท้วงเนี่ย มันยังหยิบกระสุนผิดเลย นะครับ มันยังหยิบกระสุนผิดเลยนะครับไม่รู้หยิบผิดหรือมันตั้งใจหยิบก็ไม่รู้ปุ้งเข้าไปเจ็บกันชิบหายไว้ปวงหมดนะครับ ตอนม็อบ ดีฮุนเซนมึงทำอย่างนี้แหละดี เดี๋ยวก็เกิดสงครามอีกคราวนี้มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะ มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะ ครับ เดี๋ยวมันก็มีเสียงปืนแตก นะครับฝ่ายไทยจะไม่ทำอยู่แล้วเราอยู่ในกฎกติกาสากล นะครับ ฝ่ายเขมรเดี๋ยวถ้ามันทนไม่ไหว มันจะหาว่าชุดควบคุมฝูงชน โยนแก๊สน้ำตาใส่มันยิงกระสุนยางใส่มันแม่งเข้าใจผิด คิดว่าเราเอาปืนจริงยิงใส่มัน มันเอาปืนยิงใส่เราแล้วถ้าเกิดเราเจ็บ หรือเสียชีวิตไป แม้แต่หนึ่งคนนั่นแหละเปิดศึกรอบที่สอง นั่นแหละเปิดศึกรอบที่สอง นะครับ ลองเสียงปืนจริงดังดินะครับ เดี๋ยวได้เจ็บอีกแน่ นะครับ เสือกไปดีใจครับหาว่าเหนียวหนังเหนียวนะครับมนต์ดำเขมรคุ้มครอง แย่ ตอนนี้ตำรวจก็ต้องเหนื่อยหน่อยครับเราไปใช้ทหารประจันหน้าไม่ได้ทหารเขาถืออาวุธนะครับ นะฮะต้องใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเพื่อให้มันถูกหลักสากลไง นะครับเพื่อให้มันถูกหลักสากลไงนะครับ โอ้ยเรื่องเปิดด่านนี้มันยังไม่เปิดแล้วครับท่านยังไม่ต้องห่วงว่าจะเปิดตอนนี้ได้เลยนะรัฐบาลยังตั้งไม่ได้เลย มีแต่นายกอยู่คนเดียว ตัวคณะรัฐมนตรียังไม่รับโปรดเกล้าลงมาเลยนะครับกว่าจะโปรดเกล้ากว่าจะนำเข้าเฝ้าถวายสัตย์กว่าจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาถึงจะเริ่มทำงานได้อันนั้นแหละรัฐบาลก็จะมากำหนดนโยบายนะครับ ว่าจะเปิดจะปิดหรือจะทำอย่างไรกันต่อไปนะฮะ ตอนนี้ฝ่ายทหาร ฝ่ายตำรวจ ฝ่ายปกครองก็ช่วยกันดูแลพื้นที่ไปก่อนนะครับ ให้มันฟ้องไปเถอะครับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกเนี่ยมันขี้ฟ้อง นะครับ มันขี้ฟ้อง ก็ขนาด ทหารไทยเอารูปหนังสติ๊กมาทำท่าเล่นกันอะไรกันมันยังฟ้องเลย นะครับมันยังฟ้องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ ปล่อยมันเถอะครับผมว่า เลิกคบไปเถอะครับกับเขมรเนี่ยเลิกคบไปเถอะครับ ไม่คบเขมรประเทศเดียวมันไม่อดตายหรอกนะครับ เรามันไม่เดือดร้อนอะไรแล้วครับเลิกคบมันก่อนจนกว่าสันดานมันจะดีขึ้น จนกว่าไอ้ฮุนเซนจะเสียชีวิตหรือไอ้ฮุนมาเน็ตมันจะ หลุดจากอำนาจไป นะครับแล้วก็ค่อยมาคุยกันใหม่ คุยกันไปมันคุยกันมา50 ปีแล้วครับมันยังไม่จบฮะ ข่าวว่ากำนันลีแกนนำเขมร พก357เข้ามาในที่ชุมนุมใช่ไหม มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะกำนันลีมันมีบารมีมีอิทธิพลนะครับและไอ้นี่มีของนะครับไอ้กำนันลีเนี่ยทั้งข้าวหลามสั้นข้าวหลามยาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ากำนันลีฟิวขาดมาชักข้าวหลามมายิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารไทย หนึ่งนัดเท่านั้นแหละไอ้ลีเอ้ย ไอ้ลีเอ้ย มึงจะเป็นการเคาะระฆังเรียกสงครามครั้งที่สองเลยนะ ครับ ตำรวจเขาไม่ได้กลัวแล้วครับคุณจะพกข้าวหลามมาเรื่องปกตินะครับ ทหารเราเตรียมเป็นกองหนุนอยู่แล้วนะครับทางฝ่ายทหารเขาก็เตรียมกำลังอยู่แล้วพร้อมที่จะสนับสนุนทันทีกรณีที่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ